สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปของคนเกิดวันศุกร์ในปักแรกนะคะของเดือนมีนาคม พ.ศ. 2567 นะคะ ดวงที่วางอยู่ตรงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ ทุกคนทุกท่านมันคงไม่สามารถไปตรงกับทุกคนได้แล้วแม่หมอไม่อยากให้คุณไปยึดมั่นว่าเป็นของเราทุกอย่างดูเป็นแง่คิดจะดีที่สุดเนาะ นะหมอมินจะดูความรักงานเงินความรักสุขภาพเนาะ แม่หมอขอหยิบสุ่มนะคะ เกี่ยวกับงานก่อนเนาะนะคะมาดูเรื่องงานนะคะ การงานช่วงนี้ปักแรกเป็นอย่างไรโอ้สองถ้วย นะคะคนเกิดวันศุกร์นะคะตรงนี้สองถ้วย แปลว่าอาจจะมี partner หุ้นส่วนคำว่า partner เนี่ย นะเวลาทำงานเป็นได้ทั้งคุณพ่อคุณแม่เพื่อนคนรักก็ได้นะคะตรงนี้มีความร่วมมือร่วมใจกันอยู่บางคนก็ได้ทำงานกับคนรัก นะคะตรงนี้ได้ด้วยนะมีคน support ก็ได้นะมีคนช่วยเหลือสนับสนุนนะคะนี่ข้อดีก่อนนะ ใบแรกก็ดีเลย Strength นะคะตรงนี้สภาวะนี้ Strength หมายถึงความเข้มแข็ง ความเหนื่อย การสภาวะเป็นผู้นำไม่ว่าคุณมีลูกน้องบริวารแค่ไหน Strength ยังต้องทำยังต้องนำ แต่แน่นอนล่ะค่ะคุณเอาอยู่คุณเป็นคนเก่งเป็นคนที่ชาญฉลาด นะมีความสามารถนะคะ รู้จักพลิกแพลงสถานการณ์ด้วยนะคะตรงนี้ช่วงนี้นะ 50ถ้วยนะคะบางคนอาจจะเป็นเสาหลักครอบครัวนะคะหรือ บ้านของเราอาจจะเป็นออฟฟิศก็ได้นะหรือทำงานแบบครอบครัวในนั้นนะคะตรงนี้หรือเป็นเสาหลักครอบครัวที่จริงหมอว่าไพ่มันขึ้นมาโอเคนะ เดี๋ยวทำพาเรนนะคะ ตกตำแหน่งบ้านเนาะบางคนอาจจะได้ต่อเติมบ้านบางคนอาจจะได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะตรงนี้นะบางคนก็ โยกย้ายออฟฟิศใหม่ก็ได้นะคะตรงนี้มีการเปลี่ยนแปลงในสายงานก็ได้นะคะถามว่ามันเป็นยังไงมันจะดีขึ้น นะไพ่เปลี่ยนแปลงคือเปลี่ยนในทางที่ดี คนวันศุกร์ควีนถือไม้เท้าเป็นคนเก่งนะคะหมอมึงพูด Strength ตรงนี้เก่งมีความสามารถคุณจัดการได้ทั้งงานบ้านงานเรือนนอกบ้านก็ทำได้ดีในบ้านก็ทำได้ดีประสบความสำเร็จด้วยน้ำพักน้ำแรงแต่ถามว่าอ๋อแล้วหมอไม่มีใครเลยเหรอมีค่ะมีคนช่วยมีคนอุปถัมภ์นะคะตรงนี้ได้ด้วยนะเอาขออีกใบเดียวแล้วกัน The Devil นะคะตรงนี้ ถ้าเรื่องงานจะติดต่ออะไรธุรกิจอะไรเซ็นสัญญาอะไร แม่หมอขอให้คุณดูให้ดีนะคะ The Devil เนี่ยบางคนอาจจะ โกหก นะคะตรงนี้ดูให้ดีนะคะสัญญาอะไรจะเซ็นจะอะไร ดูให้ดีก่อนนะคะ The Devil มันขึ้นมาใบเดียวไพ่ตรงนี้ นะคะนอกนั้นมันดีหมดหรืออาจจะได้เราก็ได้ที่ทำงานเราอาจจะอยากเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างแต่เรายังพันธนาการกับสัญญาเก่าก็ได้ บริษัทเก่าอะไรพวกนี้นะคะแต่มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนแล้วดีขึ้นด้วยนะ การงานไปแล้ว ทีนี้ การเงินบ้าง คนเกิดวันศุกร์ในปักแรก การเงินนะคะหมอมินขอหยิบใบนี้ก่อนนะ เด็กถือถ้วยนะคะ ตรงนี้นะ การเงินเป็นอย่างไร หนึ่งถ้วยเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆของคุณนะคะ ต่อเนื่องกับงานเนาะ สองดาบนะคะ มีความลังเลอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ตรงนี้เนาะหรือมีเรื่องต้องตัดสินใจ อย่าอารมณ์ร้อนนะคะ ตรงนี้นะ อาจจะเป็นถ้าเป็นเรื่องเงินนะคะ ดูให้ดีนะคะ ตรงนี้นะ เช่นบางคน เบี้ยวหนี้หรือนัดเซ็นสัญญาหรือ ค้าขายอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ตรงนี้เราต้องรอบคอบให้นิดนึงนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่านะ ตรงนี้หรือเรากำลังมีเรื่องต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง นะคะ8ดาบ นะคะไพ่พระขึ้นมานะคะ3ถ้วยเนาะ ขออีกหนึ่งใบแล้วกันนะคะ1ไม้เท้า หมอมินว่าเรื่องเงินค่ะมีโอกาสนะได้ ปรับเปลี่ยนได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆแน่นอนละ3ถ้วยขึ้นมามันมีเกณฑ์ที่สิ่งที่คุณคาดหวังสิ่งที่คุณรอคอย นะ3ถ้วยเป็นไพ่ฉลองอะเนาะก็คือความสำเร็จนะคะ ตรงนี้ถ้าคุณมีเรื่องต้องตัดสินใจหมอว่าคุณจะอย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์ชั่ววูบนะคะ อย่าหัวร้อนตัดสินใจนะคะให้ใจเย็นๆลงนิดนึงหมอว่าคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถมีประสบการณ์อยู่แล้วคุณจะตัดสินใจอะไรได้ด้วยเหตุผลและสติปัญญา และความชาญฉลาดของคนวันศุกร์นะคะแถมคุณยังมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเมตตานะคะตรงนี้ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลมีสิ่งดีๆเข้ามานะไพ่ตรงนี้นะคะ ลองไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะคุณรออะไรอยู่มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะในตรงนี้นะคะ ขอดูอีกนิดนึง The Chariot นะมีโอกาสเดินทางไกลได้ด้วยนะคะตรงนี้ การเงินการทองมีข่าวดีจากแดนไกลนะคะคนวันศุกร์นะถามว่าเหนื่อยไหมหมอก็ต้องตอบว่าเหนื่อยนะแต่ได้มาด้วยความสำเร็จ ได้ฉลองในสิ่งที่คุณรอคอย ถ้า หมอพูดนิดนึงนะถ้าคุณ อยากจะขายอะไรบางสิ่งบางอย่างในนี้คุณลองไปไหว้พระขอพรดูนะคะตรงนี้แล้วก็นะคะไปปล่อยปลาไปสร้างบุญสร้างกุศลนะคะแล้วขอให้เราราบรื่นคล่องตัวแต่ว่ามันมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะ ภายตรงนี้นะคะมีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณ นะคะตรงนี้เพียงแต่อดทนนิดนึงอย่าใจร้อน การเงินการงานไปละความรักนิดนึงนะคะทีนี้ความรัก ของคนเกิดวันศุกร์ ความรัก ถ้าเราอึดอัดกับอะไร หรือที่เรายังมุฟออนจากอะไรไม่ได้ นะหมอมินว่าเรามุ่งไปข้างหน้านะคะตรงนี้เนี่ยปิดหูปิดตาตัวเองลายล้อมด้วยดาบมัดตัวมัดใจไว้หมายถึงบางคนอาจจะมีความรู้สึกความรักที่มันอึดอัดมันไปไหนไม่ได้หมายถึงใจเรานะคะแม่หมอว่าลอง มันไม่ใช่ก็คือปล่อยไป นะมองอนาคตเราไปข้างหน้าเนี่ยจริงด้วย บางคนถ้าบางสิ่งบางอย่างที่มันติดมันไม่ได้เป็นมันทุกข์ใจอะ ปล่อยมันออกไปนะคะปลดปล่อยนะคะตรงนี้อย่าห้อยอยู่ตรงนี้ทั้งที่เราคิดได้นะแต่แน่นอนแหละเราอาจจะยังรักเรายังไม่มีกำลังแม่หมอว่า นะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะตรงนี้แม่หมอว่าคุณจะหลุดจาก การติดกับความรักบางสิ่งบางอย่างมีโอกาสที่คุณตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างที่พอละจริงด้วยค่ะคุณจะมีชัยชนะกับตัวเองคุณจะ move จากตรงนี้ได้คุณจะเริ่มต้นรักตัวเองมองอนาคตไปข้างหน้าไม่อยากจะติดขัดตรงเนี้ย ที่มันวนเวียนแล้วมันไม่ใช่สำหรับเราหรือมันทุกข์อะไรบางอย่างแม่หมอว่าคุณจะเดินหน้าได้คนเกิดวันศุกร์6ไม้เท้าชัยชนะอยู่ข้างคุณ นะคะ ทีนี้ สุขภาพค่ะทีนี้นะมาดูสุขภาพบ้าง สุขภาพนะ สุขภาพ2เหรียญเนาะ balance นะคะ balance ร่างกายเนาะตรงนี้นะ อาจจะเกี่ยวกับท้องผูกก็ได้นะ หรือ The Moon นะคะตรงนี้กลางคืนนอนไม่หลับหรือนอนไม่พอคนวันศุกร์ นะ Queen เหรียญตรงนี้ นะถ้าเรื่องสุขภาพหมอมินว่ามันไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงมากเพียงแต่ balance นะคะในร่างกาย ให้ดีนะคะตรงนี้บางคนท้องผูกแล้วบางท่านนอนไม่หลับหรือนอนไม่พอนะคะตรงนี้ The Moon มันขึ้นนะคะตรงนี้ นะคะ แต่ถ้า balance ดีๆนะคะตรงนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรมากไพ่สุขภาพมันยังไม่ได้มีอะไรหนักนะจากไพ่ของหมอนะคะมันเป็นพลังงานโดยรวมนะคะตรงนี้นะหมอจะมีหน้าที่อ่านตามไพ่ ไพ่อยากแนะนำสุดท้ายอะไรของคนเกิดวันศุกร์บ้าง นะคะ 7ดาบ นะคะ หมอมินเตือนเรื่องหนึ่งนะคะทุกคนกลัวนะพวก call center หรือพวก copy ผลงานนะคะขัดแข้งขัดขาเราหรือระวังของหล่นของหายมีคนแอบสืบแอบส่องอะไรคุณอยู่นะคะตรงนี้นะคนที่ไม่หวังดีนะคะ เนาะ ไพ่บอกว่าที่จริงนะหมอมินว่า คุณนั่งขี่ม้าถือเหรียญอยู่ในมือแปลว่าความมั่นคง ก้าวทีละบันไดแต่มั่นคงแน่นอนล่ะค่ะไพ่ใบนี้เนาะ นะประสบความสำเร็จมีข่าวดีจากแดนไกลเห็นไหมคะคุณยังถือเหรียญอยู่ในมือหยิบจับค้าขายก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ นะคะตรงนี้คุณอาจจะมีอะไรในหัวอยากทำเต็มไปหมดเลยนะคะตรงนี้ หกไม้เท้านะไพ่บอกว่า ไม่ว่าทำอะไรก็ตามหกไม้เท้าไพ่ อะไรเหรอหมอมินนะคะไพ่แห่งความสำเร็จค่ะไพ่ victory แห่งความสำเร็จ นะคะแน่นอนแหละทุกคนอยากมีความสำเร็จ แต่ไม่ได้แปลว่าคือบันไดนะคะก้าวทีละบันไดมั่นคงความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้คือเราทำเรา ต่อยอดเราเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาพัฒนาตัวเองบันไดขั้น1 2 3มันก็จะเป็นแบบนั้นที่คนที่ ดูแลตัวเองนะคะดูแลผลงานสร้างสรรค์อยู่ตลอดนะคะ หาความรู้เพิ่มเติมนะคะให้กับตัวเองมันก็จะสำเร็จ นะแต่ก้าวทีละบันไดแต่มั่นคงเห็นไนท์ถือเหรียญไหมคะไนท์ถือเหรียญเนี่ยยังไงม้ามันก็ก้าวไปเรื่อยๆนะถึงแม้ม้าดำนี้มันจะค่อนข้างช้าแต่อย่าลืมนะคะก้าวทีละบันไดแต่มั่นคง นะตรงนี้แต่สิ่งที่หมอเตือนคือรอบคอบเรื่องเอกสาร เรื่องการเงินการทองหรือดูให้ดีนะคะมีคนก๊อปปี้ผลงานมีคน แอบสืบแอบส่องอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะเขาทำอะไรเราไม่ได้เราเพียงแต่เรา นะคะตรงนี้มีสติมากๆ หรืออารมณ์ร้อนนี่ก็เย็นๆนิดนึงนะคะ นอกนั้นข่าวดีมีเรื่องดีค้าขายมันมีโอกาสดีใหม่สำหรับชาวคนเกิดวันศุกร์เสมอไพ่ดีๆขึ้นมาหลายใบเลยนะคะ ตรงนี้เพียงแต่ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปมากกว่า ขอบคุณมากมายค่ะ คนเกิดวันศุกร์อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์ เป็นค่าครูและกำลังใจให้หมอมินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ